เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกครับเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านเต็งบ๊วยบุกจากซ้ายไปขวาอยู่ในชุดสีดำครับส่วนทางด้านกรุงเก่าก็อาจจะชุดสีดำเหมือนกันแต่ใส่เป็นเสื้อ อี เอฟ สีเหลืองครับ ก็ยังไงเกมครึ่งเวลาแรกอาจจะเลทนิดนึงต้องขอประทานโทษด้วยครับ กับทางด้านเต็งบ๊วยครับวันนี้ตัวผู้เล่นมาพร้อมกว่าครับมีความพร้อมกว่าจริงๆถ้าตามกฎกติกาครับต้องบอกว่า เรื่องเวลานั้นสำคัญครับไม่ว่าจะทำอะไรครับ เพราะฉะนั้นยังไงต้องขอความร่วมมือด้วยครับควรจะเคารพเรื่องเวลานิดนึงครับ เพราะว่าเกมแบบนี้ถือว่ามีผลมากกว่าเกมลีกครับ บางครั้งเวลาผ่านมานานๆเนี่ย ถ้าทีมฝ่ายตรงข้ามมีการประท้วงเนี่ยต้องระวังครับ แต่ กฎกติกาที่เราตั้งมามีอยู่แล้วครับเรื่องเวลาครับ เอาแล้วมาดูในเกมในครึ่งเวลาแรกครับยี่สิบนาทีเต็มๆครับนี่ย้ำอีกครั้งว่าเป็นเกม FA.CUP ในรอบที่สองครับสิบหกทีมครับ อาทิตย์ที่แล้วถ้าใครได้ชมหรือว่าได้ติดตามทางไฮไลท์ใน YouTube ครับก็จะทราบอยู่ดี กัน ดีอยู่แล้วครับว่า หลายๆทีมที่ลงทำการแข่งขันในรอบแรกครับ เต็งบ๊วยถือว่าเป็นทีมวางครับมาเล่นในรอบที่สองเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ตัวผู้เล่น ก็ถ้าอย่างที่ได้ มองจากสายตานี่ก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆที่ลงสนามในลีกปกตินะฮะ ก็ขาดหายไปหลายคนครับ มีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยถือว่า สลับสับเปลี่ยนแล้วจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับนุ้ย ก็ถือว่ากรุงเก่าครับโดยเฉพาะในลีกครับช่วงหลังๆนี่ทำได้ค่อนข้างดีครับผลงานที่ผ่านมาครับ เกมนี้มาเจอกับทางด้านเต็งบ๊วยมาในส่วนของ FA.CUP รอบที่สองครับ เต็งบ๊วยเนี่ยถือว่าดีกรีเป็นถึงแชมป์เก่าครับถ้าตัวผู้เล่นอยู่กันครบๆในชุดแชมป์ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เป็นตัวเต็งแน่นอนครับแต่ว่า ตัวผู้เล่นที่จัดลงสนามก็ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดครับนี่จัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดครับเติ้ลกับตู่อย่างที่บอกครับแม่วันนี้ก็ อาจจะมาไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น เกมนี้ถ้าเต็งบ๊วย เอาชนะกรุงเก่าไม่ได้ครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับแล้วก็ส่วนทางด้านกรุงเก่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม่มาเจอกับเต็งบ๊วยในช่วงนี้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับเพราะว่า กรุงเก่า ในลีกครับช่วงท้ายๆของ กำลังจะจบฤดูกาลทำผลงานได้ดีจริงๆครับสำหรับกรุงเก่า เกมในสนาม หลายๆจังหวะเริ่มทำได้ลงตัวมากขึ้นครับสำหรับกรุงเก่าครับไม่เหมือนกับตอนในช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆใช่ไหมอะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาลงล็อกแล้วสำหรับกรุงเก่าเสร็จผู้เล่นตัวจริงนี่ถือเป็นชุดใหญ่เลยครับ เป็นทางด้านเต็งบ๊วยเนี่ยแม่ก็ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์แล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับก๊อฟ เนี่ยจังหวะแบบนี้เป็นไปได้ต้องระมัดระวังครับทั้งสองทีมเพราะว่าผู้ตัดสินเนี่ยจ้องอยู่แล้วครับจังหวะเข้าปะทะจากด้านหลังครับค่อนข้างจะอันตรายครับแล้วเล่นเร็วมาทางขวาตัดเข้าในแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสแรกๆของเกมเลยครับสำหรับเต็งบ๊วย วันนี้ที่กว่าสายตาดูอย่างที่บอกครับตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์จริงๆครับมาเจอกับกรุงเก่าในยามนี้ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะอันตรายทีเดียวครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเกมแบบนี้ฟุตบอลถ้วยครับเสน่ห์อยู่ที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ค่อยๆเซตกันขึ้นมาตามสไตล์ครับเต็งบ๊วย ต้องยัดแล้วลูกนี้ขึ้นมาทางซ้ายยิงด้วยขวาตรงต่อแต่ว่าก็ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับจังหวะสุดท้ายครับแม่ก็ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับแบ็ค ไหลทะลุเอาแล้วลูกนี้ผู้รักษาประตูเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เป็นอ้นครับเสิร์ฟได้ถึงก่อนผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้แล้วเสร็จเลยครับสำหรับเต็งบ๊วยครับโอ้เจอจ่ายตัดตรงตัดหลังครับเมื่อสักครู่ครับพอลิสตัวสุดท้ายครับดันขึ้นมาสูงแล้วเจอจ่ายตัดหลังจังหวะนี้เสร็จเลยครับ โอ้เอาแล้วจะมีการขยับกับด้านข้างสนามตอนนี้เอาแม็กลงมาแทนพี่บอย โอ้เสียประตูเมื่อสักครู่ครับอ่าต้องมีการแก้เกมครับแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหนี่ จังหวะนี้บอลนิดเดียวครับจังหวะสุดท้ายครับเกือบจะตรงกรอบอยู่แล้วครับเต็งบ๊วย เฉียวเสาสองไปนิดเดียวครับเป็นตั้งแต่ทางฝั่งประตูขึ้นมาของกรุงเก่าครับอาประตูแรกของเกมเป็นทางด้านกรุงเก่าครับจากอ้นครับ ทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แบ็คทิ้งยาวมาก็ไม่แม่นครับแม่ก็ถือว่าแบ็คนี่เป็นผู้รักษาประตูอีกคนที่เปิดก็ไปกดดันกองหลังก็ผู้รักษาประตูได้ค่อนข้างจะดีครับ แต่เกมตรงกลางวันนี้ดูว่าค่อนข้างจะอึดอัดครับสำหรับเต็งบ๊วย แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับล็อกแล้วลื่นไปนิดหนึ่งครับแม็ก จะทำได้ดีขนาดไหนครับชุดที่ต้องบอกว่า โอ้แล้วจังหวะนี้จ่ายติดนิดนึง พอลิสให้บอลสุดท้ายแม่น้ำหนักมันไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายแต่ยังเป็นอ้นครับเตะทิ้งออกข้างไป นี่ก็ถือว่าการขาดเต้นกับตู่ไปนี่มีผลเลยครับเกมในแดนกลางแล้วกองหน้าครับ แม็ก ไหลทะลุมากล้องเปลี่ยนมาซ้ายสวยจังหวะนี้จับแล้วกระดกมาโดนแขนกรรมการไม่ว่าอะไรครับ โอ้ในกรอบเขตโทษด้วยเมื่อสักครู่ถ้ามีเสียงนกหวีดในจุดโทษแน่นอนครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ผู้ตัดสินถ้าไม่ชัดเจนครับก็ส่วนใหญ่ ก็ให้ลำบากครับในกรอบเขตโทษแล้วเล่นเร็วมาแม็กยิงชันแลบจังหวะสอง นุ้ย แม็ก แม่อาครับเริ่มจะเดินเกมได้อย่างต่อเนื่องบ้างครับสำหรับเต็งบ๊วยนุ้ยจับแล้วยิงโอ้โหนี่แม่จุดเด่นอยู่ที่การยิงจากแถวสองครับนุ้ย ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ โอ้โหนี่ ทิ้งบอลยาวแล้วลูกนี้โอ้โห จังหวะโกคิกเนี่ยบอลออกหลังแล้วเป็นตั้งเตะจากปากประตูย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเกิดเข้าประตูโดยไม่โดนใครเนี่ยไม่ได้ประตูประตูลูกแบบนี้ครับ เป็นโกคิกจากประตูขึ้นมาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับหลายๆคนคิดว่าได้ประตูครับเอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ก๊อฟโอ้ยลักไก่ยิงไกลแล้วเกือบจะครึ่งสนามครับในวงกลม โอ้ยิงลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับว่าผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่แล้ว บอลตรงกรอบเนี่ยดูเหมือนจะไม่ทันด้วยครับผู้รักษาประตูของเต็งบ๊วย โอ้โหแล้วดูว่าโดนเพสขึ้นมาสูงแบบนี้ทิ้งบอลยาวจุ๊บมงมาเอ้าจังหวะนี้บีจับบอลไม่ดีแต่ว่าจังหวะสองช่วยกันเตะทิ้งออกมา บอลยังไม่ไปไหนครับกรุงเก่า แชมป์ เปลี่ยนขึ้นหน้ามากับไม่แม่นอีกครับจังหวะสุดท้ายครับบอลหลุดออกหลังครับ ได้เป็นอ่ะลูกทุ่งครับขออภัยครับด้านข้างครับแล้วเล่นสั้นครับกล้อง นุ้ย ตัดแล้วโดนสากิดจากด้านหลังครับลูกนี้ว่าไปขัดขาหลังไว้ครับอ้น กรรมการให้ฟาวล์ครับเนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันครับรบกวนเลยครับนักเตะของทั้งสองทีมครับ อ่าต้องมีน้ำจิตน้ำใจครับเป็นเรื่องที่ดีครับในสนามฟุตบอลครับ บางครั้งอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างครับเบาไปแรงไปยังไงต้องขอโทษกันครับเป็นเรื่องที่ดีครับ ฟรีคิกจังหวะนี้โอ้โหนี่กะจะยิงเลยครับนุ้ยแล้วบอลเปลี่ยนทางครับมาฉลับทางด้านกล้องออกข้างครับ เป็นกรุงเก่าครับได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วเปิดฉลับจังหวะนี้ เล่นฉลาดครับแชมป์ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับกรุงเก่า แบ็ค ดูครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอ้นพักแล้วแม่บอลสุดท้ายมันแรงไปนิดนึงแม็ก ให้ขนาดเส้นมาก็โอ้โหจังหวะสุดท้ายยังไม่ตรงกล้องครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาสำหรับกรุงเก่า เช็ดย้อนกลับมาเอาจังหวะนี้ดูครับเตะทิ้งแล้วจังหวะท้ายยังแก้ไขกันสวยสำหรับกรุงเก่าต้าเบิร์นยาวขึ้นมาแล้วนี่ผู้สาตูออกมาเล่นเองครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจได้ดีจังหวะนี้ครับออกมาเป็นสวีเปอร์ตัวสุดท้ายครับ นี่ครับกองหลังตัวสุดท้ายของทางด้านเต็งบ๊วยเนี่ยดูเหมือนยังมีจุดอ่อนอยู่ครับโดยเฉพาะลูกกลางอากาศแล้วจังหวะนี้ไปเร่งจังหวะของตัวเองครับเต็งบ๊วย นุ้ย ให้มาเอาแล้วจังหวะนี้ฮอลลิส เปิดเปลี่ยนไม่ดีแล้วกรรมการให้เป็นลูกทุ่มกับกรุงเก่าด้วยครับ ที่เราจะเห็นได้ว่าลูกจังหวะหยุดเกมแต่ละครั้งครับกรุงเก่าเนี่ยหลังจะได้ประตูขึ้นนำเนี่ยครับพยายามจะดึงช้า ให้เกมมันช้าๆไว้ก่อนครับเอาแล้วจังหวะนี้ดูครับหลุดขึ้นมาสามคนแล้วเต็งบ๊วย ล็อกโอ้โหเนี่ยจังหวะแบบนี้ไม่ออกบอลก็น่าน่าเสียดายครับเพื่อนทะลุขึ้นมาแล้วข้างหน้าทุ่มเปลี่ยนการออกมาทางขวาแม็ก ดูดบอลลงแล้วไปเองแล้วจังหวะนี้ดูครับ ยังได้ไปลูกทุ่มครับเต็งบ๊วย กล้อง เอาแล้วจังหวะสุดท้าย ผู้จับตัวเอาล็อกลูกนี้กล้องมาดึงหลบสวยจังหวะนี้ดูว่าซ้ายมีเพื่อนประคองอยู่ฝ่าออกมาฝั่งซ้ายครับ ปาสายต้นลูกโอ้โหนี่จะวันทูกลับมาแล้วดู กองหลังตัวสุดท้ายนี่ดันกันขึ้นไปสูงแล้วอ้นนี่เป็นกองหน้าประเภทที่หาช่องได้ในแดนหน้าได้ค่อนข้างจะดีเลยหลายจังหวะ บอลยาวเนี่ยถือว่ากรุงเก่าครับเล่นงานหลายๆทีมมานักต่อนักแล้วครับ ทุ่มย้อนกลับเอาแชมป์เสียจังหวะนิดนึง ไปเย็นแกนข้ามมาซ้ายต้า แชมป์ ตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้แหมบอลน้ำหนักค่อนข้างจะเบาครับเราเล่นเร็วแล้วแตงบวย ให้มาตรงกลางโอ้มีพื้นที่เยอะครับนุ้ยยิงลูกนี้โอ้โหยังติดแซฟครับแบ็ค ว่าจังหวะนี้ได้ยิงด้วยขวาเต็มๆครับนุ้ยข้างถนัดเลยครับตรงกลางมีพื้นที่เมื่อสักครู่กองหลังของทางด้านกรุงเก่าครับ เอาแล้วร้อยเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแม็กดูจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายครับเท้าอาจจะไม่ถนัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าลูกนี้ทิศทางหมดจดครับโอ้มือ มุมนี้เสียเสาสองเข้าไปผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่โดนบังด้วยครับ โอ้โหดูครับเอาเกมในครึ่งเวลาแรกครับมาแล้วครับเต็งบวยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ตอนนี้เกมก็น่าจะสนุกขึ้นครับสำหรับทางด้านกรุงเก่ากับเต็งบ๊วยครับตอนนี้กลับมาสู่เกมได้แล้วเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องฟังเสียงนกหวีดครับข้ามแดนมาแล้วครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ เล่นเร็วได้ก็ต่อเมื่อบอลอยู่ในแดนตัวเองครับแล้วตรงจุดเมื่อไหร่ครับเล่นเร็วได้ทันทีครับแต่ว่าถ้าข้ามแดนมาแล้วครับ ต้องฟังเสียงนกหวีดแล้วหยอดมาจังหวะนี้ไม่ดีครับแม็กเบิร์ดอีกทีปาร์ค ล็อกแล้วแต่จังหวะนี้ดูว่าช้าเกินไป ทำชิ่งมาแล้วจับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับกรุงเก่ายังได้อยู่เปิดยัดมาแม่ตรงตัวผู้สาวตูแล้วเล่นเร็วพุ่งออกมาทางขวากล้องดูดบอลลงซ้ายมีขวามี จังหวะนี้จับแล้วล็อกจังหวะซ้าย ให้แล้วนุ้ยดูหน้ากรอบจับแล้วยิงไม่ผ่านยิงทีไม่โดนครับโอ้โห แม่ต้องชมครับแล้วจังหวะนี้โดนกระแทกจากด้านหลังครับ โอ้โหทั้งคู่นี่ ต้องชมครับจ่ายบอลสวยครับแม่แล้วเต็งบ๊วย จังหวะทำชิ่งหนึ่งสองแล้วไปลุ้นในกรอบเขตโทษครับ เล่นเร็วว่าจังหวะนี้โอนแปะมาจังหวะแชมป์ยิงโอ้โหจะให้มันติดไซส์ก้อยครับ วิงแบ็คทั้งสองข้างของทางด้านกรุงเก่าทั้งแชมป์ทั้งต้าเลยนะถือว่าเป็นวิงแบ็คเท้าหนักครับ จุดเด่นอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความเร็วก็จริงนะแต่ว่า จังหวะทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษเรามีให้เห็นกันบ่อยๆครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันก็แล้วเต็งบ๊วยดูว่าปาร์คจังหวะนี้ โดนสะกิดนิดนึงจากด้านหลังผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ คราวนี้ต้องฟังเสียงนกหวีดก่อนครับ ปาร์ค ไม่รู้จะเปิดให้ใครยัดมากล้องกระดกแล้วพลิกเข้าซ้ายลูกนี้ไหลอีกทีไม่ผ่านครับไอ้จุ๊บเตะทิ้งมาได้บอลแถวสองยังเป็นเต็งบ๊วยอ้าวแล้วจังหวะนี้ไปเสียบอลครับอ้นให้มาตรงกลางช้าวันนี้หนึ่งยังได้อยู่ล็อกกลับหลังมาแล้วจังหวะนี้สุดท้ายแม่ก็ล้มไปฟันแข้งฟันขาตัวเองครับผมแล้วเต็งบ๊วยจะสวนกลับจังหวะนี้น่ากลัวกล้อง โดนกระแทกนิดนึงยังไปหยุดบอลกลับมาแต่ว่านี่ตัวเสียหลักไปเองครับโอ้แล้วปาร์คดูดบอลตรงกลางจังหวะนี้ยิงเองแล้วโอ้ติดบล็อกแถวสองจะสวนกลับดูครับสองคนให้ออกมาทางขวา อ้นโอ้โหจังหวะสุดท้ายเลยจับบอล แล้ว เหมือนจะไปเร่งจังหวะตัวเองแล้วแม่น่าจะทิ่มเมามาทั้งคู่ โอ้ยังดีนะผู้สาวตัวออกมาแล้วก็ชะงักไว้นิดหนึ่งแล้วด้านข้างสนามเหมือนจะมีการขยับหรือเปล่าครับ เอาแล้วจะมีขยับครับกล้องครับจะถอดออกมาแล้วส่งเอาเต้ยครับเต้ยนี่ โอ้ถือว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ครับนี่ฝืนลงเล่นเลยครับ โอ้โหเอาครับเต้ยนี่ตามตามตำแหน่งนี่ตัวรุกต้องบอกว่าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมเลยครับสำหรับเต็งบ๊วย ให้มาสัมผัสแรกลูกนี้พลิกแล้วได้ฟาวล์ทันทีครับกรรมการว่ายังไงจังหวะนี้โอ้โห เมื่อสักครู่นี่พลิกจังหวะเดียวหลุดเลยครับ แล้วผู้ตัดสิน โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เป็นตัวสุดท้ายผู้ตัดสินว่ายังไงครับโอ้ให้เป็นลูกฟรีคิกเท่านั้นครับโอ้โหอย่างเงี้ยน่าจะ ต้องบอกว่าแม่มีลุ้นแล้วสำหรับเต็งบ๊วยครับจังหวะฟรีคิกแบบนี้ครับ อ่าอยู่ที่บอลสองคนครับนุ้ยกับแม็ก อ่าสองคนนี้ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดครับสำหรับเต็งบ๊วย โอ้กำแพงสามคนครับ นุ้ยอยู่ที่บอลครับกำแพงสาม ดูจังหวะนี้วิ่งมาแล้วไหลแม็กลงๆยิงแล้วโอ้เอ้าได้ประตูที่สองครับเต็งบ๊วยโอ้โห จังหวะนี้ต้องชมเขาสามภาษาแล้วเต็งบ๊วยลูกสูตรเลยครับฟรีคิกโอ้เป็นนุ้ยครับลูก เขี่ยมาแม็กแล้วจ่ายยัดมาเต้ยโอ้โหนี่สัมผัสบอลครั้งที่สองเป็นประตูครับ โอ้ไล่มาตอนนี้จากไล่ตีเสมอตอนนี้พลิกกลับขึ้นมาแซงเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่กำแพงเนี่ยยืนสามคนแล้ว จังหวะเซตพีซเมื่อสักครู่นี้ได้แต่มองจริงครับแม่ตามโอ้ลูกสูตรของทางด้านเต็งบ๊วยไม่ทันครับ ให้มาตรงกลางตอนนี้ดูว่าการทำเกมตรงกลางสนามเนี่ยดูเหมือนจะเป็นรองทางด้านเต็งบ๊วยครับ ไหลมาแล้วโอ้โหเป็นอ้นครับจังหวะนี้บอลสุดท้ายครับหลุดออกหลังไปเองครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาสำหรับทางด้านเต็งบ๊วยครับมาดูครับหลังจากตามตีเสมอได้ตอนนี้ยิงแซงเลยครับเป็นสองประตูต่อหนึ่ง เกมพลิกไปพลิกมาโดยเฉพาะการเปลี่ยนเต้ยลงมาในถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ ปาร์ค ให้มาแม็กตามป่องแล้วยิงโอ้แล้วเรียกโอ้โหไม่ยังไม่ได้ครับชนคานเต็มๆมาหน่อยนี่โอ้มองจากมุมนี้เมื่อสักครู่นึงว่าเรียบร้อยไปแล้วครับอ่ายัง เพราะแบ็คยังไม่ได้กระโดดเลยเมื่อสักครู่นี้แม่ขาตายไปแล้วโอ้เต้ยพักแล้วจังหวะนี้โอ้โหจะยิงมาก็ยังไม่ได้ครับเต้ยโอ้แล้วแถวสองมาอีกแล้วครับเต็งบ๊วยไหลมามาจังหวะนี้ไปกักกันนิดนึง ไปทิ้งออกข้างไปก่อนครับต้องบอกว่าลูกเกมตอนนี้เริ่มจะเป็นรองครับกรุงเก่า โดยเฉพาะ เกมแดนกลางสนามครับดูเหมือนว่าบีคนเดียวจะโอ้ครองบอลสู้นะเต็งบ๊วยไม่ได้ครับ ไปทิ้งยาวขึ้นมาจังหวะสุดท้ายโอ้โหเสาตูดูว่าไม่ได้อยู่ในกรอบด้วยแล้วใช้มือเล่นไม่ได้มงสองจังหวะซ้อนๆครับตัวนี้ออกมาเล่นเป็นสปีเปอร์ตัวสุดท้ายนี่สองสามจังหวะแล้วทำได้ดีผู้รักษาประตูแต่บางครั้งออกมาเยอะมากๆนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันครับมุมจะเปิดเยอะครับ อ๋อแล้วจับบอลไหลสุดเส้นมาก็บอลน่าจะออกหลังไปก่อนแล้วครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับเต็งบ๊วย เล่นสั้นครับนี่ตามสไตล์เลยครับดูครับ เต้ยโอ้โหแม่จังหวะนี้ ให้ไม่ดีครับแม่สัมผัสแรกครับ ตา จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ได้ครับ โอ้โหดูครับทางด้านเต็งบ๊วยครับ แต่ปีที่พวกเขาได้แชมป์ครับเมื่อ ฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ชุดนี้ โอ้ชุดที่ได้แชมป์เนี่ยถือว่ามีทางด้านเต้ยคนเดียวเองครับ แล้วก็แม็กครับสองคนครับที่ได้แชมป์ครับเอาแล้วแตะรอดมาจังหวะนี้แม็กยิงโอ้โหเสาแรกครับยัง ใช้ขาเซฟออกมาได้ครับแม็กไหลออกมาแม็กอีกทีหรือเปล่าจังหวะนี้แล้วโดนเตะจากด้านหลังครับต้าต้องระวังครับแม่เป็นไปได้ ต้องระมัดระวังครับจังหวะแบบนี้ อ่าแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกทางด้านขวาของทางด้านเต็งบ๊วยอีกแล้วครับก่อนหน้านี้เสียประตูจากลูกฟรีคิกมาก่อนครับสำหรับเต็งบ๊วยแม่เออสำหรับทางด้านกรุงเก่าขออภัยครับเพราะฉะนั้นต้องระวังจังหวะเซตพีซแบบนี้ครับทางขวายิงยัดแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหนุ้ยจังหวะนี้ยิงโอ้ต้องบอกว่าบอลแหวกอากาศเลยครับโอ้แบ็คจริงๆบอลไม่ได้ห่างตัวแต่เหมือนจะบอลมันสายแล้วปัดไม่โดนครับลูกนี้โอ้เสียเสาสองมุมเดิมเลยครับ โอ้เป็นสามประตูต่อหนึ่งครับแม่กรุงเก่านำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับแม่ลูกเกมถือว่าตอนแรกดูดีกว่าครับ โอ้หลังจากนั้นก็แม่มาเสียสามประตูติดต่อกันเลยครับ เนี่ยกองกลางครับแม่อย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่าดูเหมือนจะเป็นรองนักแต่งบวยอย่างชัดเจนเลยครับ ไปปล่อยให้กองกลางของเต็งบ๊วยทำเกมง่ายเมื่อไหร่นะแม่ถือว่า อันตรายครับเพราะว่าแล้วโอ้